ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิเพียงแค่ มันไม่น่าว่าเพียงแค่ ของยากก็จนแค่ อยากจะฟ้องอะไรจะเป็น แต่ไม่ได้เป็นคนไทย
เออเออเออ
ก็เป็นทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะฮะ โอ้โห ได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้มัน น่าทุกคน
อ่าครับที่มองเห็นด้านหน้าก็จะเป็น นะครับหาด หาดสมบูรณ์นะครับ ครับหาด หาดคำสมบูรณ์นะครับหาดคำสมบูรณ์
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่ บอกลา ใส่เรือเรา การ ของผู้กัน
ศรัทธา ไม่มีท้อ อ๋อนะครับเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ
ขอขอแป๊บนึงบทเพลงหน่อย
เอาละครับโดดน้ำก็ต้องลงน้ำด้วยกัน
ส่งไปไปคนนี่มา
นะครับศรัทธานะครับศรัทธา
ทานทานทานมองเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก่อตัวไม่เบาจะเข้าตัวก่อนโง่ หรือเกี่ยวใจง่วงเป็นว่าทางหูมีตาหางตา แฮ่แฮ่
อ่านะครับก็จะมีนะครับสำหรับโดยสารเรือ อ่าลำนี้นะครับก็จะมีโอสตาเล่นะครับ สุเทพทองคำนะครับป้าออล
ใจ
ชแนลนะครับอ่าแล้วก็
ร้อนใจ
อ่านะครับจ้าพาปูพองนะครับ
ไม่รู้ทำไม ต้องรักมีเจ้าของ มีความสุข มีความสุขเลย ไอ้ฮักของเล่นแค่บางเวลา ไอ้ฮัก ข้างเจ้า เหงา ไอ้เคย
ตอนนี้ก็กำลังนั่งเรือนะครับ
ว่า
กลับนะครับรวมทั้งผู้โดยสารเก้าคน
ให้เจ้า
ก็จะมีช่องหมดพื้นนะครับ
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ
นั่งนานด้านหน้านะครับ
มันอารมณ์อารมณ์มันดีอารมณ์มันโอเคอะไรดีนะครับ ทำอะไรก็มีความสุขนะหลังจากที่เราผ่านเรื่องราวผ่านแผนเรื่องราวมาได้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
โอ้ โอ้
เพราะว่าเราต้องช้าไปทำค่าเวลานะครับ
โอ้ โอ้โอ
เพราะว่าเรากว่าจะถึงฝั่ง้นู้นนะฮะน่าใช้เวลาสักสามสิบนาทีในการเดินทางนะ
โอ
นี่ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตจากโอสตอรี่นะครับ
้โอ้ โอ้ โห
อยากที่ขอเจ้าได้บอก รักษาใจให้ได้บอก แต่สิ่งเดียวที่อาย
ขออีนางเอ๋ย
หากว่า
หากวันรัก
ใจ
เราก็มี
อยากที่กันไป เดิน
ยังมีกัน เคย เจอลา ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็น นะครับหาดคำสมบูรณ์นะครับหาดคำสมบูรณ์ นะครับก็จะมีสเก็ตสกีนะครับตรงด้านนะครับก็จะเป็นสถานที่ นะครับ นี่นะครับก็จะมีสถานที่ เที่ยวนะครับท่องเที่ยวนะครับตอนนี้
ไว้นะ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็น สิ่งที่ที่ผ่านมาตัวเองรู้ บอก ความรักที่มี ส่งน้องตอนเรายัง
ตั้งอยู
นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
่
เห็นปะ
ไม่อาจ
เออนี่แล้ว
รู้แต่เรารู้
ใช้ขวด
อ้าวมัน
ความจริง
เจ้านะ
เป็นบ่อได้ดิแบบนี้
ในใจ
บัวแล้วดิ
ใจกลางเมืองเลยนะคะนี่แหละค่ะ
อ่านี่
เคย
ถึง
ครับ
โอบกอดเธอ
แล้วครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคร
เอาไว้
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ับนี่
เอาถึงแล้วนะครับ
นะคะคุณเอฟ ซี
ไม่ใช่บ่อ
อันนี้ก็
มาถึงแล้วนะคะมาถึงแล้ว
นะครับ
อันนี้ก็ถึงบ่อนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อถ้ามันอยู่ใจกลางเขาเรียกบ่อหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ มันไม่
ด้านตรงกลาง
ไม่ความคำว่าบ่อที่ผมเข้าใจก็คือ
เป็นบ่อ
อืม
เป็นเบอร์เป็นบ่อเป็นสั่ง
นี่แหละบ่อ
ขุดเข้าไปเป็นพ่อบ่อ
อ๋อแล้วมันน้ำอยู่ในถังมันบอก
อ๋อ
เอาแม่แอเทพ ขวดที่
บริเวณนี้ก็คือศักดิ์สิทธิ์เลยเป็นบ่อ
ตักเอาเลย
อ๋อ
เอาแม่
นี่นะครับ
ขวดที่เจ้าพกมาอยู่ไหน
อันนี้เขาเรียก อ่าขวดเจ้านะ
ขวดเจ้าเนี่ย แอเทพไม่พลาดนะเตรียม
อืม
เอ้า
ขวดไปด้วย
หาย
ดีๆ
อ่า
พี่ดาวมันก็
นี่นะครับเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีบาทด้วยนะครับอยู่ในนั้น
โอ้นี่ไงบาท
อืม
ขอสัมผัสเด้อ
นี่เขา
สาธุลูกสร้างขอ
นั่นไว้มันสิเป็นบ่ออยู่นี่ละ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเป็น
อืม
ขอบอยังไรนะครับขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะครับบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้นะครับ
สิริมงคลนะครั บขอให้ลูกชาติไปขอมีแต่ความสุขความเจริญขอให้อย่าเจ็บอย่าจนขออย่าไข่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้
ขอให้ซีทั่วโลกนะ
อืม
ทุกคนนะครับเด้อ
ครับที่ดูอยู่ นะครับก็
บ่รวยแท้ๆก็เอาจักสามใบแล้ววันที่หนึ่งก็พอวันนั้นเนี่ย
ความสุขนะครับ อะไรก็ให้ดีทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะ
<laughs>
เรื่องอะไรที่ร้ายๆนะครับก็ฝากโอสตอรี่มานะโอสจะไปให้ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ
อืม
สาธุ เดี๋ยวโชว์กันโชว์กัน
ฟังเสียงพูดพูดพูด
นี่นะครับ เทพเอาไปแล้วนะครับหนึ่งขวด
อ่านะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นเกตสกีนะครับ
ใช้ก็ได้นะครับดื่มก็ได้นะครับทาถูทาถู
นะครับเกตสกี
สรรพคุณนะครับ
นี่นะครับเกตสกีนะครับด้านโน้น
แล้วแต่ความศรัทธานะครับความเชื่อนะครับ นี่นะครับนะมีนักท่องเที่ยวมานะครับนะนี่แหละเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าผม
นี่นะครับ
เอียงแท้ เรือเฮาก็เอียงแท้
โอ้บ่บ่เป็นหยัง
ไปได้
เออยังดอกมาข่าวศูนย์ข่าวศูนย์มาเนี่ยข่าวศูนย์
บ่เป็นหยัง พอแล้วเนาะน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เศร้าเอียงแล้ววะเนี่ย
พอแล้ว
อ่า
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ขอดูป้ายหน่อย
อ่านะครับ
นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำ
บึงโขงหลง
อ่านี่นะครับก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบึงของหลงนะครับ
เมืองเก่า
เอียงแม่รถเท่า
เมืองลัต
ยังเหรอตรงๆไหมล่ะ
ตะ
เรื่องจะ
เมืองลัตตะอย่างน้อยนี่
นะครับตักมาเลยนะ
อืม
โอ้
สวยอยู่ สวยอยู่
นี่นะครับ
ครับ
ลำนั่นก็เงียบเลยเนาะลำนั่นเนาะ
อ้าวเราไปเลยแล้วเรือจะเลี้ยวเอาน้ำนะครับ
นี่ได้แล้วได้โอกาสดีอากอากเอ
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์โอ
อ น้ำศักดิ์สิทธิ์เย้
้
กำลังวน กำลังวน
นี่นะครับนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมนึกว่าเป็นบ่อ
ก็ได้ไง
เอา น้ำมันเบิร์ดบอกครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อจอดรอจอดรอทีมงาน
เฮ้
โว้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 
ย
ตีแห้งเลยไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทิ้งแห้งบ่ได้เด้อ
ตีแห้งอย่าตีแห้งเด้ออย่าตีแห้งเด้อ
มาแล้วลำลงนะครับ
นี่เขาได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ดีได้แล้วเออ
อ่างขึ้นอ่างเลย ได้ก้อนหมู
นี่นะคะ
ระวังเด้อสิหมดแล้วเด้อฟ้าฟ้าตากฟ้าตากใกล้หมดแล้ว
กันแล้วนะคะ ก็กำลังมาถึงนะคะ
สิเบิดแล้วเฝ้าตัก แมน
ก่อนได้โชคลาภก่อนจ้า
โอ้ยยังตั้งบึงหนึ่ง
เอาได้หลายนะเด้อลูกเอ้ยลุงพลเอ้ยเอาได้หลายนะเด้อ
บ่ต้องย่านเบิดหรอกยังตั้งบึงหนึ่ง
อีพ่อว่าตะกี้เป็นฟ้าแบบว่าเขาขึ้นไปนั่นล่ะเออบัดนี้เพิ่นกั้นมันก็เลย
นี่ ตอนนี้ก็ซึมศักดิ์สิทธิ์หมดเลยมันบอก
แมน
อ๋อใช่ครับ
มันกั้นฝายอย่างประมาณนี้แหละล่ะหรือว่าจังใดเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวเปล่ามันจะคุ้มมาตั้งแต่ศักดิ์สิทธิ์เด้องวย
งวยลงน้ำ
เอองวยเด้อ
งวย
ผัดกันเด้อ
อ้าวอย่าญาติกันนะอย่าญาติกัน นะครับตอนนี้ นะครับเรือเราก็มาสามลำนะครับ
บ่หมดง่ายดอกบ่หมดง่ายดอก
ทีมงานนะครับตอนนี้
ตั้งใจ ผมว่าทวนน้ำหนักระวังเด้อ
นะครับคลิปนี้นะครับก็จบ จบลงเพียงเท่านี้ครับตอนนี้เราก็กำลัง
ถึงเล็กเด้ ราคาราคาเหล็กถึงเล็ก
นะครับเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่
ลำนั่นมาท่านลำนั่นมาท่านกอกอยู่
กลางนะครับ
เซ่แล้ว
บึงโขงหลงนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
บ้านเฮา